ปฏิบัติอย่างเท่าเทียม ในทำนองเดียวกับเดอเล่ วูดเดนทุ่มเทเวลาและความเอาใจใส่ให้กับผู้เล่นทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าพวกเขาจะมีทักษะติดตัวมาแค่ไหนก็ตาม ส่วนลูกทีมก็ทุ่มสุดตัวเป็นการตอบแทน และค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้น วูดเดนพูดถึงผู้เล่นใหม่สองคนตอนพวกเขาเพิ่งมาถึงมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิสว่า ผมพิจารณาพวกเขาทีละคน เพื่อดูว่ามีอะไรติดตัวมาบ้าง จากนั้นก็บอกตัวเองว่า เยี่ยมไปเลย ถ้าพวกเขาทุ่มเทด้วยการเล่นอย่างเต็มที่ให้กับทีมของเรา เราต้องแข็งแกร่งแน่ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในตัวพวกเขาเป็นสิ่งที่ผมมองไม่เห็น ผลปรากฏว่าทั้งคู่ทุ่มสุดตัวเท่าที่จะทำได้ และกลายเป็นตัวจริง หนึ่งในนั้นได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวจริงในทีมที่คว้าแชมป์ระดับชาติ วูดเดนเคารพผู้เล่นทุกคนเท่าเทียมกัน คุณรู้ใช่ไหมว่าบางครั้งทีมจะเลิกใช้เสื้อหมายเลขหนึ่งหนึ่ง หากผู้เล่นที่เคยใส่เสื้อหมายเลขนั้นออกจากทีม เพื่อให้เกียรติกับความยิ่งใหญ่ของผู้เล่นคนนั้น ในระหว่างที่วูดเดนคุมทีม ไม่เคยมีใครได้รับเกียรตินี้เลย ถึงแม้ลูกทีมบางคนเช่น การิมอัดดุลจัมบา และบินวอลตัน จะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลก็ตาม แต่ในเวลาต่อมาเมื่อมีคำสั่งให้วูดเดนเลิกใช้เสื้อที่มีหมายเลขของคนเหล่านั้น เขาก็ออกมาคัดค้านด้วยบอกว่า นักกีฬาคนอื่นที่เคยเล่นให้ทีมเรา ก็ใส่เสื้อหมายเลขนั้นเหมือนกัน แถมบางคนยังทุ่มเทให้ผม ชนิดที่เรียกว่าแทบสุดตัวด้วย เสื้อกับหมายเลขบนเสื้อไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ หรือยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม การทำแบบนี้ขัดกับแนวคิดทั้งหมดของคำว่าทีม แต่เดี๋ยวก่อนนะ วูดเดนอยู่ในแวดวงของการแข่งขันที่ต้องช่วงชิงชัยชนะ นั่นหมายความว่า เขาต้องเอาใจใส่เฉพาะนักกีฬาที่มีพรสวรรค์ และสนใจพวกตัวสำรองให้น้อยลงใช่หรือเปล่า คำตอบก็คือ เขาไม่ได้ให้ทุกคนลงเล่นอย่างเท่าเทียมกัน แต่เขาทุ่มให้กับผู้เล่นทุกคนเท่ากัน ตัวอย่างเช่น ตอนที่เขาคัดเลือกลูกทีมอีกคนในปีเดียวกันกับบิลวอลตัน วูดเดนบอกเด็กคนนั้นว่าเขาคงได้ลงสนามน้อยมาก เพราะในทีมมีวอลตันอยู่แล้ว แต่วูดเดนก็สัญญาว่า ก่อนที่นายจะเรียนจบ นายจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักกีฬาอาชีพ นายจะต้องไปได้สวยแน่ พอถึงปีที่สาม ผู้เล่นคนนั้นก็เป็นคู่ซ้อมที่สูสีให้กับบิลวอลตัน และตอนที่เขากลายเป็นนักกีฬามืออาชีพ เขาก็ได้รับรางวัลผู้เล่นน้องใหม่ยอดเยี่ยมแห่งปี ในลีกที่เขาลงเล่น